เอา รถกำลัง ไหนขับรถ รถไปไหน รถชนกันเหรอ อ๋อรถชนกันแล้วทำไมมันกองอยู่อย่างนั้นน่ะ
ก็หนูจะเอากองแบบนั้นนะ
กองแบบนี้เหรอ
ได้
รถชนกันแล้วเหรอ
นี่นี่เป็น เป็นข้างหน้าสุดแล้ว
รถกำลังเกิดอุบัติเหตุเหรอ
ใช่
อ๋อรถกำลังเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ชนแบบนี้
รถชนกันเนาะ
ใช่
มีคนเสียชีวิตไหมอ๋อมีคนเสียชีวิตด้วยอ่ะ
คว่ำหน้าเลย
โอ้ มีคนเสียชีวิตด้วย
แต่อยู่ท้ายรถคันแดง
อยู่ท้ายรถคันแดงเลยโดนเหยียบไหม
ใช่ ไม่โดนเหยียบ
ไม่โดนเหยียบเหรอ ไม่โดนเหยียบ
เอ้า ก็ดูสิมันไม่อยู่ใต้ท้องรถ
อืม
อันนี้ก็เป็นรถไฟ
และนี่ก็คือรถรถ
รถไฟ
ชนกันเลยรถติดยาวเหยียดเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อรถติดยาวเหยียดเลย
และอันนี้ก็คือรถไฟ
รถไฟรถไฟวิ่งที่ไหน
วิ่ง วิ่งในราง
ในรางใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ในราง
รถไฟวิ่งในรางเนาะ
อันนี้สมมุติว่าอันนี้คือราง
อ๋อนี่สมมติว่าเป็นรางใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเคโอเคแล้วทีนี้ จะเคลียร์รถยังไงอ่ะจะเคลียร์รถยังไง รถมันติดนะเนี่ยไปไม่ได้นะเนี่ย ฮะ
หมอกำลังมาแล้วก็ตำรวจก็กำลังมา
อ๋อก็ตำรวจกำลังมาหมอกำลังมาใช่ไหม
แต่ แต่ตรงนี้ไฟไหม้ด้วย
ไฟไหม้ไฟไหม้ด้วยเหรอ
ใช่มากันเป็นทีมเลย
อ๋อมากันเป็นทีมเลย
มีรถพยาบาลมีรถ มีรถดับเพลิงมีรถตำรวจ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์
มีรถตำรวจ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ใช่มาช่วยคน
ช่วยคน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
แค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับลองดูสิ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยครับ
ขอ
ขอบคุณครับยกมือขอบคุณครับเลย
เออ ดีครับ
<laughs>